เขาบ่อยากได้
เจ้านี่โอ้เนาะ
เขาแค่เกิดมากินข้าวกับน้ำเท่านั้น
ครับ
เรื่องปัจจัยนี่เขาบ่มีกินข้าวกับน้ำเท่านั้น
โอ้ เงินนี่บ่มีความจำ
เมื่อเก็บบ่ไข่เขาบ่ได้ราคากันนัก
โอ้เงินนี่บ่มีความจำเป็น
เออตรงตัวก็มีอยู่เลยหาว่าหลายแล้วนะ
ครับครับโอ้ครับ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 มีหน่อยมีหลายก็
ถือว่ามีคือเขา
ครับ
เออ
<laughs> ครับครับตุลอดมื้อนี้เฮาก็ถือว่ามาซอยงานวัดเนาะครับเนาะ
เออมางานวัด
มาซอยงานวัด
ตั้งแต่เช้าจนค่ำ
จน <laughs> ตู้จากมื้อแล้วครับ
เอามาวางสองมือสองมือ
สองมื้อนะครับเนาะมื้ออื่นสิมาอีกบ่ครับ
มา
คือว่าช่วงนี้ว่าง
ว่าง
ว่างก็คือมาซอยนะครับเนาะมาซอยกันเอา
มาซอยไป
เจ้านี่ จิตใจดีครับตุจิตใจดี
ดีดอกย้ำ
<laughs>
ย้ำไปได้มาได้นะ
โอ้ครับ
ต้องเฮ็ด
ต้องเฮ็ดนะครับเนาะ
อืม
ต้องเฮ็ดต้องสร้างซอยกันเนาะ
อืม
คือว่ายังไงความเห็นแก่ตัวนี่มีบ่เจ้า
บ่อืม
ที่ผมเห็นนี่ เจ้ามักให้หลายก็รับไหม
มักให้ตัว
มักให้ให้แล้วมีความสุขบ่ครับ
ให้มีความสุขแล้วใจเย็นเลย มันเขาบ่มีเขาแทนทานอันเห็นเขาก็บ่เป็นหยัง
โอ้เฮาบ่มีทรัพย์มีสิน
เออ
เฮาเอาแฮงเอาเนาะตู้เนาะ
เอาแหง
โอ้เข้าท่าขนาดครับ
เพิ่นบ่ได้เรียกร้อง
ตู้รอดเฮาอยู่ไสก็ตอนนี้
เดี๋ยวนี้อยู่ถ้ำ
ทับ ถ้ำถ้ำหยังครับน่ะห้าสามหกสามเจ็ดสามแปด
ครับ
สามสิบเก้าขั้นตัว
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ขอพาพี่น้องมาพ้อกับอ้ายรอดนะครับเนาะ ผู้บ่าวไทบ้านของแท้ล่ะครับพี่น้องครับ มื้อนี้เรามาซอยงานทางวัดครับพี่น้องครับ พอดี เพิ่นได้ขอแฮงไปทางชาวบ้านเนาะครับเนาะผู้ใดว่างก็ให้มาซอยกันแหน่ว่าซั่นครับ ซึ่งเรานี่บ่มีพลาดครับ ที่สิออกจากป่าจากนาจากเขา มาซอยกันเนาะครับเนาะ ซึ่งนี่ก็คือวิสัยที่แท้จริงของเราครับพี่น้องครับ สำหรับไอ้รอดนะครับเนาะ อยู่จนคนสุดท้ายพุ่นล่ะครับจนแล้วงานครับ เราจังสิกลับนะครับเนาะ
เรื่องบุญเรื่องทาน เรื่องงานส่วนรวมนี่ ขอให้บอกหรือขอให้ได้ยินครับพี่น้องครับ แต่ถ้าเป็นงานสังสรรค์รื่นเริงต่างต่างนี่ เราก็สิบ่ค่อยได้เห็นเลาเนาะครับเนาะ เพราะว่าเลานี่ เป็นคนอยู่ป่าอยู่นาอยู่เขาครับพี่น้องครับ เลาว่าเป็นงานของแขกผู้มีเกียรติว่าซั้นครับพี่น้องครับ แต่เลานี่ เกียรติบ่พอว่าซั้นพี่น้อง โอ้ ฟังแล้วก็ เป็นตาเหลือโตนเลาอยู่เนาะครับเนาะพี่น้องครับ
เออสิมาอยู่ เออ
มื้ออื่นมาซอยเพิ่นอีกนะครับเนาะ
มาด้วย
โอ้เจ้านี่ จิตใจดีหรือตุลอด การซอยเหลือนี่ อยู่ในใจเจ้าเนาะ <laughs>
นี่เรา ไปที่เราก็ไม่ได้ออกไปไหมอาจารย์
โอ้ คือเรามาเฮ็ดให้บ้านเฮา
เออ
แล้ว
นี่เราไปที่เราก็เอาบาตรกับกดเราไปซื่อๆ
โอ้
เราไม่ได้เอาสลาไปหรอก
<laughs>
ไม่หมด
คันคิดได้แบบเจ้าเบิดทุกคนนี่โอ้ เข้าท่าขนาด
สร้างเพิ่นเลิกการเลิกงานกันเบิดแล้วนะครับพี่น้องครับ อ้ายรอดก็เลยชวนมาไหว้พระว่าซั่นครับพี่น้องครับ ผมก็เลยถือโอกาสพาพี่น้องนะครับเนาะ ขึ้นมาไหว้พระแล้วก็มา เที่ยวภูเที่ยวเขานำกันครับพี่น้องครับ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นหน้าแล้งนะครับเนาะ โอ้เหลียวไปทางใดก็แห้งแล้วครับพี่น้องครับ มีแต่ใบไม้แห้งแล้วไป สวยงามบ่สวยงามจั่งใดก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ตุลอดเขาอยู่ใส่กับตอนนี้
เดี๋ยวนี้อยู่ทำ
ถ้ำ ถ้ำถ้ำยังครับไหน
ทำอาจารย์
ถ้ำอาจารย์
เรานอนอยู่นี่
โอ้แต่เบิ่งครับเดี๋ยวให้ผมเบิ่งหน่อย
พูดพูดมอง
โอ้นี่ ครับ เข้าไปทางใดครับ
เขาบอกเข้าไปได้เหรอใช้กุญแจเลย
โอ้ โอ้ โอ้เราใช้กุญแจนะครับเนาะโอ้
แต่มอง
ขึ้นไปเบิ่งอย่างไรเลยเนาะตุลอดเนาะ
แต่ว่าเรานอนอยู่นี่
โอ้อาจารย์นอนอยู่ใส่กันครับเนี่ย
นั่นน่ะมองเรานอนอยู่
โอ้ โอ้นี่เนาะครับเนาะ โอ้
พระประธานสามองค์นี้ไหนฮะ นี่เนี่ยเนี่ย
ครับ
มองเรานอนอยู่นี่
เออตู้แต่ก่อนที่ยังบ่มีวัดที่ยังบ่เพิ่นยังบ่มาเฮ็ดนี่เป็นหยังครับหม้องนี่
เป็นธรรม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 ดาใช่ละ
เป็นป่าเด้ ถ้ำธรรมชาติเหรอเด้
อืมเนี่ยฝนฝนตกมามีไหลมาหันน้ำ
โอ้ ครับโอ้
ไหลย่อยมานี่เจ้ามองนี่มองนี่บ่ย่อยเท่าไหร่นะเอามองไอ้เจียงไก่เฮ็ดเสาค้ำไว้ให้นะ
โอ้ครับครับ
มานี่
แล้วเข้าไปในพุ่นได้บ่ตู้มุดเข้าไปได้บ่
บ่
โอ้
มันสุดเท่านี้นะ
โอ้มันสุดอยู่นี่นะครับเนาะแต่เพิกหินถ้ำ
มันสุดเท่านี้ อืม นี่อาจารย์เรานอนอยู่นี่นะ
โอ้ครับครับโอ้
อาจารย์เรานอนอยู่นี่
นี่มองอาจารย์นอนนะครับเนาะ
นี่แกนขามเราดิ
กุฏิเรา โอ้
แกนขาม
นี่แกนขามเล่นประตูนะ โอ้
เนี่ยเรานอนอยู่นี่เปิดมาอย่างออกแล้วเรามาหนีน้อยนึงป่าอีเงียดอยู่นี่
โอ้
บางทีกูจับว่าไอ้พวกเรานอนของเรานอน
ครับครับ
พูดไปอย่างเราเขาไม่ได้รับอย่างเป็น
ครับ
มาซ่องมึงกัน
ครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้ผมอยู่ทั้งวัดป่านะครับเนาะ
พอดีเห็นจักรยานตุรอดจอดอยู่ตีนเขาเนาะครับเนาะข้างห้วยน้ำครับ ก็เลยถือโอกาสมาเล่นนำเลาแล้วก็พาพี่น้องมาไหว้พระนำครับเนาะ
หลังพวกหลังหลังถึงว่าหลังถึงว่า
โอ้
อันนี้เจ้าของเดี๋ยวเอาจากจากสั้นเนาะ
เงโตร้านแล้วนะทุนเนาะ
หนึ่ง
ตู้ได้มาซอยยุ่นบ่หมองไหนครับได้
หนึ่งสั้นสองสั้นบ่ซอยหลังพุ่นหลังพุ่น
โอ้ โอ้
หลังข้าวทันไงกว่า
ครับ
อันนี้ พอห้าสิบวันพอร้อยวะ บันไดอ่ะ
บันไดโอ้
อืม
บันไดขึ้นไปพอดพุ่นบ่ครับ
ว่านับด้วยนับด้วยนับด้วย
โอ้ โอ้นับเลยโอ้ ครับ
ต้องขึ้นพุ่นก็ได้ค่อยรู้จัก
ครับครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปด สามสิบเก้าขั้นตัว
พูด
ถ้าผิดก็ต้องโอ้นิดหน่อยนะครับเนาะ
เออ
ผิดก็ขอโทษขออภัย
พอหลังนี้ได้คือลงมาหลังก่อน
ตู้ได้ไปซอยเพิ่นทั้งพุ่นเนาะ
ซอยซอยซอยหลังนั่นละ
โอ้ครับ
ซอยอยู่ สองเหรียญเนาะ
โอ้ มือนี่ก็มาซอยคือเก่าเนาะตู้เนาะ
มา
ครับ
บ้านกลางของบ้านแจ้งก็ไป
ขอให้ เป็น งานส่วนรวมมันบ่ตู้ ขอให้เป็น
น้ำเอาแต่เขาที่มาเขาการทำบุญ
ครับ โอ้บ่ได้บังคับเนาะตู้เนาะ
การทำบุญ
มาซอยกัน
ทำบุญกินทาน
ครับ
เงินเขาบ่มีเขาแทนทานอันเห็นเขาก็บ่เป็นหยัง
โอ้เฮาบ่มีทรัพย์มีสิน
เออ
เฮาเอาแฮงเอาเนาะตู้เนาะ
เอาแหง
โอ้เข้าท่าขนาดครับ
เพิ่นบ่ได้เรียกร้องเพิ่นได้มาเองเงิน
ครับ
ว่าเราสร้างเนาะจานหน่อย
คือเฮาว่าง เฮาก็เอาแฮงมาซอยเฮาบ่มีเงิน
โอ้ย
ครับ
มึงดูมึงดูมึงดูบันไดจะว่าสูงบ่
ครับเดี๋ยวได้ตู้เด้อ โอ้ ก็คักอยู่เด้เนาะตู้เนาะ
อืม
เป็นตาสวัสดิ์นี่ครับนี่ บ้านกลางเนาะตู้เนาะเฮาอยู่บ้านกลาง
บ้านกลางเขา
โอ้ครับ
ที่ไปว่าบ้านนั้นให้ไหน
<laughs> โอ้
ผิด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 
ผิดเลยตัวตู้
ผิดผิด
บ้านกลางคือบ้านกลางมาตู้
เอ้ยว่าบ้านใหม่ก็บ่ได้ผิด
โอ
บ้านให้ม่ก็ต่างหาก
ครับ
นนขอกันต่างหากนนทองกันต่างหาก เพียงจำรานกันต่างหากรวมกันเป็นหมู่บ้าน ที่เจ็ดหมู่บ้านเลย
นี่นะครับ
เออ
โอ้ นี่บอกครับไอ้ ตู้ก็ได้มาซอยเพิ่น
มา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 
สร้าง โอ้
เฮ้ปูนได้เฮ้กันนี่ละ
นั่นนะครับ
ทำบุญอยู่นี่ละ
โอ้
สองมือสามมือสี่มือห้ามือเนี่ย
ครับ โอ้สวยงามเลยตัวเอ้ย
โอ้ยงามนะ
ครับ
ครับพี่น้องครับไหว้พระขอพรกับตู้รอดจากไหนนะครับเนาะ เพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิตน้ำกันครับพี่น้อง ครับพี่น้องสำนักสงฆ์นี่ก็ตั้งอยู่บริเวณบ้านกลางอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะพี่น้องเนาะ ผู้ที่สร้างสำนักสงฆ์แห่งนี้ก็คือพระอาจารย์ทศพลหรือว่าอาจารย์น้อยนะครับเนาะ พระหนุ่มไฟแรงครับพี่น้องครับ พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับพี่น้อง
ทำอยู่ใส่ก็ครับทำ
คือขุดหลังเนี่ยแต่ว่าอยู่รอบบ้านไหนด้านทั้งกอทางนี่แหละไปคุณ
โอ้ ครับ ทำได้ไงกันตู้ทำนี่ครับ
ทำนี่เราทำอาจารย์น้องนี่เลย
โอ้ทำอาจารย์น้อนนี่ใหญ่สุดแล้วนะครับเนาะ ครับ
ใบไม้ที่เป่าไปเลยเนาะตั้งจิตที่ที่เพิ่นเอามาเป่าเมื่อวานนี่
เป่ากันไฟสิตู้ให้จังไง
อืม
เพราะว่ามันแห้งคักไหลนะครับเนาะ
ที่ตัวเนาะอาจารย์น้อยเขาแจ้งบ่ได้ใช้ แจ้งอยู่วัดบ่ได้ใช้เลย
สวัสดีครับพี่น้องครับ
บ่มีน้ำว่ะ
นี่ครับ
บ่มีน้ำ บ้านเรามีประโยชน์
มื้อนี้อยู่ถึงสำนักสงฆ์กับผู้รอดนะครับเนาะพี่น้องครับ
หลายอย่าง
เรามาซอยงานแล้วก็ ขึ้นมาไหว้พระครับพี่น้อง
เนี่ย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 หามพระประธานขึ้นมาเนี่ย
ใช่ครับโอ้ โอ้หามพระประธานขึ้นมาเนี่ย
เนี่ยเนี่ยโค้งมาเนี่ย
โอ้คงมาเนี่ยนะครับเนาะ
โค้งมาเนี่ย
แต่ว่าตู้กับบ่พลาดเนาะ
มามานี่ละ
ครับ
โอ้หลาย
ครับแห่พระประธานได้ไหมครับ โอ้ ตอนแรงเขาก็ต้องกลับไป อยู่ทงไห้ทงนาอยู่เถียงเขาคือเก่า
คือเขาเนาะ
ครับบ่ได้เนาะครับเนาะทิมบ่ได้บ้าน
บ้านเขาอยู่
บ้านก็คือป่า ทงนาก็คือบ้านเนาะตู้เนาะ
อืม
แต่ว่างานส่วนรวมหรืองานทำบุญทำทานงานซอยวัดซอยวาขาดบ่ได้นะตู้เนาะ
อืมไม่ได้
ครับครับ โอ้ ครับ พระประธานนี่ซอยกันหามขึ้นมาทั้งนี้เนาะตู้เนาะ หามขึ้นมาทั้งนี้ขึ้นไปนี่ แล้วก็เอาไปประดิษฐานไว้ทั้งนั้นเนาะ ดีๆนั่น ซึ่งเราก็สงบคักเนาะตู้เนาะ
ต้องออกนะ
สงบดีครับ
อยู่ไหนอยู่ป่าอยู่ไหน
ครับ
ลงมาพี่ ไปทั้งพี่ลงพี่ออก
โอ้ ลงทุนได้เลยนะครับเนาะ
ได้หว่าไปแล้ว
<laughs>
เพื่อ
ครับพี่น้องครับตอนนี้ผมอยู่ทั้งวัดป่านะครับเนาะ
เพื่อมองอยู่
แต่ก่อน บักใหญ่เลยเสียตู้หินก้อนนี้ยังบ่แตก
วันมันแตกแล้วอาจารย์เราเฮ็ดตั้งเดียวพุ่น
โอ้
ไว้ใช้หรืออย่างก้อนทุบดิน
ครับ
เด็กกระทานมาใช้
โอ้ ครับ มันบังสิครับแต่ก่อนมันขวางทางเลย
มันก้อนใหญ่หลาย
โอ้
ใหญ่ มึงเสียงหลังน้องเฮ็ด น้องเฮ็ดได้ยังไงเจ้า เฮ็ดใจจากเฮ็ดหลังทำนี่แหละ ห่างอะไร
โอ้ตู้อยากได้หลังประมาณเท่านี้นะครับเนาะ
อืม
พอได้อยู่ได้เซานะตู้เนาะ
มันมันเบิดเงินหลายเฮ็ดดีวะเนี่ย มานี่นี่บ่
ก็ตู้
ทำเงียบ
ทำแงบคืออย่างครับ
ทำแยบน่ะมันบ่แก็บน่ะมัน
โอ้
เออเข้าใจบ่
<laughs> ครับ
ทำตัวนี้มันแยบมันเป็นแยบอยู่น่ะ
โอ้ โอ้ยมีช่องว่างไงครับ
เข้าไปได้ล่ะ
โอ้โห ก็เลยเอิ้นทำแงบ
เออทำแยบตัวนี้
โอ้
เนี่ย
ผมก็หาก็ได้ยินในตู้ทำแงบเลยโอ
เออนี่ละนี่ละมันเป็นแยบไว้น่ะ
้ โอ้ครับครับ
เพราะ เขาแม่เขาแม่มีก้อนหนึ่งอยู่นี่เป็นชั้นออกมานี่เข้าไปนอนได้หันมองหันน่ะ
ฝน โอ้
เข้าไปนอนได้เลย
ฝนตกนี่เข้าไปรี่ได้สบายเลย
เข้าไปได้น่ะมันอันอันหักทำใจยากไหม
โอ้ครับครับครับโอ้ทำแงบครับท่านพี่น้อง
ทำเงียบ
นี่คืออบสมุนไพรนะตัวเนาะ
เออเนี่ย
ครับ
แต่ว่าเข้าไปในพูนคนเข้ามาพี่
โอ้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมองเข้าเนี่ย
ครับ
เนี่ยมองเข้า เนี่ย
โอ้นี่คือ
มองเข้า
โอ้อบอบสมุนไพรนี่นี่เอาท่านไหนครับโอ้โอ้โอ้
อืม สมุนไพรนี่
ครับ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 
ผ้าโปกไว้เขาที่ขึ้น
ครับ ตู้รอดมื้อนี้เขาก็ถือว่ามาซอยงานวัดเนาะครับเนาะ
เออมางานวัด
มาซอยงานวัด
ตั้งแต่เช้าจนค่ำ
<laughs> ตู้จากมื้อแล้วครับ
เอามาวานสองมือสอง
สองมื้อนะครับเนาะมื้ออื่นสิมาอีกบ่ครับ
มา
คือว่าช่วงนี้ว่าง
ว่าง
ว่างก็คือมาซอยนะครับเนาะมาซอยกันเอ้า
มาซอยไป
เจ้านี่ จิตใจดีครับตุจิตใจดี
ดีดอก ย้ำ
<laughs>
ย้ำไปได้มาได้นะ
โอ้ครับ
ต้องเฮ็ด
ต้องเฮ็ดนะครับเนาะ
อืม
ต้องเฮ็ดต้องสร้างซอยกันเนาะ คือว่ายังไงความเห็นแก่ตัวนี่มีบ่เจ้า
บ่
บ่มีนะครับเนาะ มักให้หลายกว่าหลายกว่ารับบ่ที่ผมเห็นนี่
อืม
เจ้ามักให้หลายกว่ารับไหม
มักให้ตัว
มักให้ให้แล้วมีความสุขบ่ครับ
ให้มีความสุขแล้วใจเย็นเลย
โอ้ รับนี่คือจังไหนก็ได้บ่บ่ได้บ่เป็นหยัง
บ่
ที่ผ่านมานี่ผม
จากน้อยเนี่ยกับเบี้ยลังที่บอก
โอ้โห
ที่ออกก็ให้น้องเอาไปเขาบ่ได้ห่วง
ครับ โอ้เบี้ยยังชีพก็บ่ได้สนใจ
บ่
ครับ
เขาบ่ได้ห่วงบอกว่าเขาสละ
ครับโอ้
เขาบ่บ่จับ
โอ้ครับ
เขาบ่อยากได้
เจ้านี่โอ้เนาะ
เขาแค่เกิดมากินข้าวกับน้ำเท่านั้น
ครับ
เรื่องปัจจัยนี่เขาบ่มีกินข้าวกับน้ำเท่านั้น
โอ้ เงินนี่บ่มีความจำ
บ่เก็บบ่ไข่เขาบ่ได้รักษากันหรอก
โอ้เงินนี่บ่มีความจำเป็น
เออตรงตัวก็มีอยู่เลยหาว่าหลายแล้วนะ
ครับครับโอ้ครับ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  ครับโอ้ครับมีหน่อยมีหลายก็
ถือว่ามีคือเขา
ครับ <laughs> ครับครับครับ
เออ เขาบ่ช่วยเรียนบ่
พอพอพอติดกระเป๋าไว้เนาะตู้เนาะโอ้
อืมติดติดติดเขามีอยู่เนี่ยเขามีอยู่เนี่ยเนี่ย
ได้การได้การ ครับครับโอ้ครับครับตู้ครับ
เนี่ย
ติดถุงไว้น้ำเนาะตู้เนาะเก็บไว้ครับดีดีตู้
พัน พัน สมมุติว่าเงินเขาซื้อ ปัญหาเขาเป็นอย่างมันนี่
<laughs>
เขาไม่ได้ขอผู้ใด
โอ้ครับบ่ให้ผู้ใดเดือดร้อน
บ่ เขาไม่ได้ขอน้องแล้วก็เขาไม่ได้ขอแม่เขาไม่ได้ขอหลาน
โอ้ ครับโอ้
เขาให้ว่าว่าบอกว่ามีแล้ว
โอ้คือบ่อยากได้ของผู้ใด
มีหลายวันไหนสิบล้าน
<laughs> โอ
สมมุติว่ามีสิบบาทนะ
้ เออครับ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 
อ่าต้องเอาไปนี่อ้างขอ
<laughs>
เราก็เสียค่าน้ำค่าไฟก็
ครับสวัสดีครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมกับตู้รอดของเขาก้าวไว้ซ้ำนี่นะครับเนาะ
ทำนี่แหละ
กับ ถึงภูถึงเขาเนาะตู้เนาะครับโอ้ครับครับครับบวกอ่ะโอ้
เออ
บอกยังไงเขาเล้งไว้แล้ว
เลี้ยงเรานี่หัวหนึ่งอยู่พุ่นหัวหนึ่ง
โอ้ ครับ
สอง
โอ้นี่เนาะครับเนาะปวกสำหรับให้ปลาเนาะ
เออให้ฝนตกก่อน
โอ้ครับ
เดี๋ยวนี้มันอยู่ลึก
ครับครับ
ให้มันขึ้นมาหลายๆก่อน
โอ้นี่คือเล้งไว้แล้วเนาะตู้เนาะ
เลี้ยงแล้วเลี้ยงแล้ว
เอาเล้งแล้วเล้งแล้วอ่าอ่า ถือว่าตู้รอดจองไว้แล้วเนาะ
อืมอยู่ห่างมาเลยทางโค้งมาเนี่ยพอไม่ไพ่นี่
ครับครับ ครับครับ เมื่อวานนี่ผมไปซอยผมได้ยินผู้ใหญ่บ้านประกาศเนาะให้ไปซอยกันแน่แต่ว่าเมื่อนี้นี่ ผมบ่คิดว่าที่มีคนไปซอยเพิ่นเพราะว่ามันเหลือแต่สร้าง
เออเขาบ่เกี่ยวกัน
บ่เกี่ยวกับเงินกับทองนะตู้เนาะโอ้นี่
เขาอิ่มเป็นมือๆเขาไอ้
โอ้ครับ
ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับ